ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานตำแหน่งศึกษานิเทศ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ผู้รับการประเมิน นางสิรินาถทองคำ ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้อมูลส่วนตัว นางสิรินาถทองคำ เกิดเมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2529 อายุ 36 ปี ภูมิลำเนา อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ปัจจุบัน 725 หมู่ที่ 13 ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย การศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 หน้าที่ความรับผิดชอบของข้าราชการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มงานที่ได้รับมอบหมาย 1. กลุ่มงานวัดผลและประเมินผลการศึกษา 2. กลุ่มงานธุรการ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา งานรับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมาย 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. การศึกษาพิเศษ งานตามนโยบาย งานหน่วยงานต้นสังกัดที่ได้รับมอบหมาย 1. โครงการการทดสอบอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ONET RT NT 3. การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 4. ผู้ดูแลระบบ NT Access 5. โครงการ STEM ศึกษา STEM Education รายวิชาคณิตศาสตร์ 6. โครงการประเมินพิซซ่ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 7. โครงการการทดสอบนานาชาติ 8. โครงการบูรณาการ Coaching Team และ IFTE ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 9. โครงการโอลิมปิกวิชาการ 10. โครงการการพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม 11. ผู้ดูแลระบบเซต 12. โครงการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามกลุ่มสาระที่ได้รับผิดชอบ และ 13. โครงการห้องเรียนคุณภาพ องค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งศึกษานิเทศ ด้านที่ 1 มาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่ 1 การนิเทศการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้านนิเทศการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ศึกษานิเทศตามที่ได้รับมอบหมาย โดยได้ออกแบบและจัดทำแผนการนิเทศการศึกษา มีการคัดสรรสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการนิเทศให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แนะ เป็นพี่เลี้ยงให้กับครู พัฒนางานวิชาการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้รับการนิเทศได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษา เพื่อส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และจัดทำรายงานผลการนิเทศอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ข้าพเจ้ามีการวางแผนการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการศึกษา มีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย และความต้องการจำเป็น เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้อง ผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษาในสังกัด มีการติดตามประเมินผล การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และจัดทำรายงานการนิเทศอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สถานศึกษาได้นำข้อมูลที่ได้ไปสู่การปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนในปีการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษานำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการจัดการศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการนิเทศการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา และให้บริการงานวิชาการแก่หน่วยงานการศึกษาในสังกัด ด้านที่ 2 ประเด็นท้าทาย ข้าพเจ้าได้เสนอข้อตกลงในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การพัฒนาครูคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ด้านที่ 3 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ของตนเอง เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองต่อไป